ตอนนี้นะคะทั้งสองโรงเรียนพร้อมแล้วค่ะที่จะส่งโน้ตเพลงนะคะโรงเรียนที่หนึ่งค่ะนั่นคือโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จากจังหวัดลพบุรี โอ้สวัสดีค่ะ
อ้าว น้องอิง
วันนี้มาส่งโน้ตนะ
มาส่งโน้ตนะพาไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้องอิงพาไปเลยค่ะ
ผมกลับได้ผมอยู่ใกล้ใกล้วัดเสือ
และโรงเรียนที่สองค่ะนั่นคือโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะด้วยบทเพลงนัดพบหน้าอำเภอ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวประโคนชัยพบกันอีกเช่นเคยกับงานประเพณีข้าวมะลิหอมปลาจอมกุ้งชมทุ่งนกประโคนชัยเอาวันนี้นะครับใครที่ยังไม่มานะครับเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะครับวงดนตรีวงดนตรีลูกทุ่งเฟื่องฟ้าขาวของเราพร้อมที่จะแสดงแล้วส่วนใครอยากจะได้ของฝากวันนี้เรามีปลาจ่อมกุ้งรสดีกระยาศาสตร์กรอบนอกนุ่มในสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของชาวประโคนชัยอ้าวใครที่จะชมดนตรีเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้
ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัวมองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวต้องจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้แต่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเคยแอบเสนอรักไว้ที่สายตาเธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ
สวัสดี
อ่า ประโคนชัยพิทยาคมสวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแหวนสีชมพูสดใสเลยเนาะ
โอ้โห
แหม
น้องอ้อมนั่นเองนะคะตามที่สัญญากันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเพลงเร็วเนี่ยอ้อมลุยเองแล้วความรู้สึกวันนี้ในฐานะที่เรามีคะแนนตามอยู่เนาะ
ร้องเอง
ศูนย์จุดสาม อะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกกดดันนิดนึงนะคะ แต่พวกเราก็ รวมพลังกันทำอย่างเต็มที่เลยค่ะ พวกเราแบบเต็มร้อยที่สุดเลยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เนาะทำไมต้องแบบมีกายศาสตร์เป็นของจริงของปลอมพี่
งงงง
อ๋อ
เออทำไมต้องมี
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกเป็นของดี
กายศาสตร์นี่เป็นของจริงค่ะ
ของจริงเนาะ
จริงเหรอคะ
จริงๆค่ะ ไม่เชื่อก็
ไหนเอามาดู
ไม่เคยกินเลยเนาะ
ชิมได้นะคะ
เอ๊ะจริงบอกเป็นเป็นโอท็อปด้วยเหรอคะ
ชิมได้นะคะ
มีเหงือกปลอมพี่ส้มมาของจริงไหม
มันต้องลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมนิดนึง
เอาค่ะ
ว้าย
เป็นไงบ้างคะพี่ส้ม
จริงป่ะพี่ลองดิ อ่ะลองดิ
เฮ้ยหนูชิมด้วยเหรอ
จริงเหรอ อืม
อ๋อจริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่า
ตกลงจริงเปล่าคะเนี่ย
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อ่า
ไหนว่ารีบเลิกไง ไหนไหนว่ารีบเลิกไงไหนกลัวดึกอ่ะ
หืม
ไหนอีสา
ไหนกลัวดึกไหนรีบเลิกอ่ะ
ไหนอีสา
อย่าเสียงอย่าเสียงดัง
อ้าวอ้าวต้อง
อ่ะมากินด้วยกัน
ลองดู
น่าเกลียดโอ้
ของประโคนชัยเนี่ยพี่แดนลองเคี้ยวแล้วกลืนพอกลืนหมดปุ๊บพี่สามารถพูดเขมรได้เลย ของเขา
เป็นไปไม่ได้ผมไทยแท้
อ้าวลองกลืนแล้วพูด
เออยัยแม่บ้านเป็นเต็ม
เห็นไหม โอ้โห ไม่ธรรมดา ของก็ดีจริงๆ
รอ
อืม
ค่ะอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะอุดหนุนกันได้นะก็ขอบคุณมากๆเลยน้องอ้อมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่มาให้ชิม ค่ะ และขอเชิญโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์นะคะขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
เชียร์กัน
ค่ะส่วนพวกเราก็จะมาคุยกับท่านคณะกรรม